ดีๆ เอาดีๆแม่โลแปดเอาดีๆ โอ้ย
สวัสดีครับพี่จิ
ว้าย แม่โลแปด ว้าย ว้าย ช็อกอยู่
มาดิ
โอ้โห เชี่ยธันวาไม่ไหวว่ะ
แม่โลแปดไม่เอาจงวะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย ใส่ละใส่ละใส่ละ
สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมก็ได้เข้า ID แม่ของพิสมานะครับ เนื่องจาก เห็นเขาแบบแข่งขันกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากปลอมตัวเป็นแม่ตัวเองเฮ้ยซึ่งแม่ผมนะก็เล่นจริงๆนะครับ แต่แม่ผมอะมาแข่งแค่เกมเดียวแล้วเขาก็ไป ผมเลยแบบแม่ครับขอ ID ได้ไหมพอดีหนูอะจะมาแบบแอบเอา ID แม่ไปลงแข่งอะไรเงี้ยพอดีหนูจะทำคอนเทนต์ปลอมตัวก็ได้รหัสแม่มา ตอนนี้โลแปดก็จะปลอมตัวเป็นแม่โลแปดลงสนามนะว่าแฝงตัวเป็นแม่โลแปดดูนะครับว่าวันนี้จะทำได้หรือเปล่าและเป็นวันแรกที่ผมเข้ารหัสแม่ผมด้วยนะมาคนดูเป็นกำลังใจให้ด้วยตอนนี้เราปลอมตัวเป็นแม่ผมอยู่นะก็ไปดูกันว่าฝั่งนั้นจะมีใครหรือเปล่าเพราะว่าโทรศัพท์2คอม2นะไปเดี๋ยวรอดู
พ่อเข้าเกมแต่เชิญไป พ่อมานี่หน่อยพ่อเล่นไหมเนี่ยเปิดคอมเลยพ่อ กูไปเรียกพ่อมาแป๊บ
เดี๋ยวกูไปเรียก
น็อกเล่น FreeFire เลยพ่อโหลดผิด
เดี๋ยวกูไปเรียกน้องแป๊บนะถ้างั้นอ่ะ
ได้เดี๋ยวไปเรียกพ่อมาแป๊บ
เอาแล้วไง
เฮ้ยต่างคนต่างเรียกอ้าว แชร์ดิ
พ่อผมมาแล้วพี่พ่อผมมาแล้วพี่พ่อ
มึงเลี้ยงแมวได้ด้วยเหรอวะ
พ่อ
เฮ้ย
พ่อบอก
เลี้ยงไม่ได้
เกมเนี้ย
สวัสดีครับ
พี่อยากไปว่ะพี่จอผมไม่พังละ
เกมนี้
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวพ่อขอลงไปเล่นด้วยนะเกมนี้
โอเคโอเคพ่อเดี๋ยวพ่อไปเปิดคอมเลยเดี๋ยวพ่อไปเปิดคอมเลย
โอเค
โอเคโอเคมาพ่อเชิญไป
พ่อ
เฮีย
พ่อเองจะลงใช่ไหม
เรียกแม่ไป
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เอาไอ้ธันวามาลงได้เลยถ้างั้นน่ะ
ได้
คือเหมือนพ่อลูกเลย
โอเค
ใช่คืออย่างนี้เราต้องเอาแล้วนะ
พ่อมาเอานี้ก่อนเกมเนี้ย พ่อจะใส่กับแม่โลแปดถ้าพ่อแพ้แม่โลแปดพ่อแก้ผ้าวิ่งรอบบ้านเลย
โอเค
โอเคไปนั่งคอมเลยนั่งคอมเลยพ่อมา
เอา
ไหนเว้ย
โอเค
เว้ยเกมนี้อย่าให้แพ้นะพ่อ งี้พ่อ วันนี้พ่อคิดว่า พ่อจะชนะแม่โลแปดไหม
แน่นอน
ฝากถึงไอ้เจิดหน่อยเอาแบบนี้ไอ้เจิดก็ไม่เท่าไหร่
ไอ้เจิดก็ไม่เท่าไหร่
เออ ป้า พ่อนั่งเล่นคอมเลยจะกดนะพร้อมยัง
เอาละท่านผู้ชมเกมนี้นะครับ พ่อบูชาเจอกับแม่โลแปดนะครับเกมนี้
เฮ้ย
คุณช้าคุณคิดว่ายังไงครับสกอร์เกมนี้
โอ้โห ผมคิดว่าพ่อผมน่าจะยิงไปสักประมาณ 7-4ประมาณนี้สกอร์นะ
รัวจัด
เออ ได้
เอาเลยไหมคุณโอ
ได้พ่อพร้อมกดเลย
ไปนะผมกดนะ
โอเค
หลายคนนะครับถามกันเข้ามาว่าพี่โลแปดมีร้านสุ่มที่โลแปดไว้วางใจไหมวันนี้โลแปดจะมาแนะนำร้านสุ่มที่โลแปดไว้วางใจมากที่สุดนั่นก็คือเฮงเฮง FreeFire นั่นเองนะครับผมก็จะมี ID FreeFire ตั้งค่าคนดังแล้วก็เพชรงบน้อยเดี๋ยวจะพาไปดูตั้งค่าคนดังในนี้นะครับผมว่าเป็นยังไงตั้งค่าคนดังก็จะเป็นตั้งค่าโพเทคตั้งค่าไอดอนตั้งค่าไอเซียนะครับแล้วก็ตั้งค่านางตวยตั้งค่า T2X แล้วก็ตกท้ายที่ตั้งค่าไอเจิดเกมซิ่งนะครับผมครบเครื่องเลยของเจิดเนี่ยและที่พลาดไม่ได้ตอนนี้มีกิจกรรมกล่องสุ่ม1 บาทเอ้ยผมมาได้ข่าวว่ากล่องสุ่ม1 บาทเนี่ยมีคนได้ ID ไปเยอะมากเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาของกล่องสุ่ม1 บาทว่าเป็นยังไงปะนี่ก็ผม กล่องสุ่ม1 บาทลุ้นรับตั้งค่าคนดังลุ้นรับเพชรลุ้นรับ ID สุดคุ้มเฮ้ย ID เนี่ยมีปักทุงด้วยถ้าแบบใครดวงดีนะผมบอกเลยว่าสุดจัดต่อมาก็จะเป็นรวมกล่องสุ่ม ID Free Fire นะครับโอ้ยก็จะมีกล่องสุ่มการันตี ID 100% นะครับทุกคนกล่องสุ่ม ID ปืนเลเวล7แล้วก็กล่องสุ่ม ID ผู้หญิงกล่องสุ่ม ID ปักทุงกล่องสุ่ม ID rare item กล่องสุ่ม ID สายไฮไลท์กล่องสุ่มหมวก F โอ้ยโอ้โห ใครดวงดีนี่ถือว่าคุ้มนะและตอนนี้ผมก็ไปเติมมาเลยนะ800กว่าบาทเดี๋ยวจะไปลองดูว่าจะได้อะไรบ้างคือตอนนี้ผมมาขาด ID หมวก F เดี๋ยวจะลองสุ่มหมวก F ดูนะก็99 บาท1กล่องเดี๋ยวลองดูครับคุณดูว่าจะได้หรือเปล่าขอได้ละกันขอได้ละกันสุ่มเลย99 บาทเท่านั้น เสียใจด้วยคุณไม่ได้รับรางวัลเอ้าไม่ได้รับรางวัล เอาดีๆเอาดีๆไม่เป็นไรขอรอบ2ละกันเผื่อดวงดีป่ะ มาเฮ้ย ID บวก F ได้รับ ID บวก F ติดต่อไลน์เฮ้ย ได้ ID บวก F เฮ้ยสุ่มแค่2ทีได้ ID บวก F คุ้มว่ะเฮ้ยผมมองแม่งคุ้มว่ะกล่องสุ่มเพชรนะครับผมราคาเริ่มต้นเพียง29 บาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเพชรตั้งแต่33เพชรหา 3,659 เพชรนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวโลแปดจะพาไปดูหมวดหมู่เกมสุ่มรางวัลก็จะมีเกมวงล้อสุ่มรางวัลเกมล่างเลื่อนสุ่มรางวัลแล้วก็เกมหีบสมบัติสุ่มรางวัลส่วนทางด้านของเกมวงล้อสุ่มรางวัลก็จะมีเกมวงล้อตั้งค่าเกมวงล้อสุ่ม ID เกมวงล้อสุ่มเพชรชัวร์ 100% นะครับแล้วก็จะเป็นเกมวงล้อสุ่มเพชรมีเกลือและก็ไม่มีเกลือนะครับก็สำหรับใครที่แบบไม่ไหวกับตั้งค่าไม่ไหวกับ ID หรือว่ายังไงก็ลองมาสุ่มได้นะครับราคาเริ่มต้น29 บาทเท่านั้นส่วนเกมล่างเลื่อนสุ่มรางวัลก็จะเป็นเกมล่างเลื่อนสุ่ม ID เกมล่างเลื่อนตั้งค่าเกมล่างเลื่อนเกลือและไม่มีเกลือนะครับโอ้โหและนี่ก็จะเป็นเกมหีบสมบัติสุ่มรางวัลก็จะเป็นเกมหีบสมบัติสุ่มตั้งค่าเกมหีบสมบัติสุ่ม ID เกมหีบสมบัติสุ่มเพชรมีเกลือและไม่มีเกลือนะครับเพื่อนๆและสำหรับใครไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆนะครับก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจเฮงเฮง FreeFire นะครับมีกิจกรรมใหม่ทุกเดือนโคตรคุ้มแอดมินตอบแชทไวบริการดีก็นี่เป็นเว็บที่โลแปดไว้วางใจมากที่สุดในตอนนี้ใครที่อยากลองไปสุ่มก็สามารถลองไปสุ่มได้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดไมค์นะเพราะว่าเราปลอมตัวมาอยู่นะคนดูเราจะปิดไมค์เราปลอมตัวมาอยู่ โยกมา ร่วงหนึ่ง มาดิแม่โล871อ่ะ ร่วงเฮ้ยไม่ร่วงว่ะ ไม่ร่วงคนดูไม่ร่วงว่ะไม่ร่วงว่ะ
แล้วใต้ว่าปิดช้าโคตรน้องรัก
มา มา นี่ มาแล้วสองหัว
จังวะ
นี่ มาดิ มาดิ ปลอมตัวเป็นแม่โล8 EP 1ใครอยากให้ผมปลอมตัวเป็นแม่อีกก็คอมเมนต์มาเลย
หัวหน้าของโพเทคเปิดไปก่อนนะผมโพเทคเปิดไปก่อนเลยนะของแม่โลแปด แม่โลแปด แม่โลแปดเปิดไปเหมือนกันเราเปิดเลยคิดรัวโลมาโอ้โหแล้วกูปิ๊กโลมาแม่โลแปดจัดให้ฮะเหลือนะของพ่อบูชาหรือเปล่าแล้วพ่อบูชาทำอะไร พ่อบูชาทำอะไร
วันนี้ยังไงพ่อบูชาฮะพ่อบูชานี่แต่งตัวอะไรเนี่ย
พ่อผมไปหัดชุดเดิมพันมาพี่ มาเลย
อุ้ยไม่ไหวครับ1-0ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาไม่พอทีมเลยอ่ะเราไม่พอทีมเลยอ่ะคือแม่ลูกแปดเปิดไหมได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
โอเคครับแม่
ว้า ว้า โอ้โหโดนพ่อบูชาร์กยิงว่ะ ชิปหายละ โหสาฟอร์มตัว
มาพ่อนี่หน่อยพ่อนี่หน่อย เอางี้พ่อมีจะพูดไปเมื่อกี้เขานำไปแล้วอะ
1-0
เกมนี้อ่อนให้
นี่เกมนี้พ่อกูอ่อนให้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่ไปพ่อไปเล่นเลยพ่อไปซื้อของก่อน
สวย อุ้ยสวย เรายิงล้มปะ ไอปิ๊กอ้อมอยู่ไอปิ๊กอ้อมอยู่ไอปิ๊กอ้อมอยู่ พ่อบูชาเก็บหนึ่งเว้ย สวยปิ๊ก สวยเหลือตัวเดียวทันเหลือตั้งหน้าเลย
พ่อบูชายิงแม่โลแปดโอ
โอ้โหเรียบร้อยอะปิดไอ้วอไม่มิดน้ำเหมือนที่โพเทคยิงไอ้ทันเฮ้ยแล้วพ่อบูชาเก็บมาสองอะ กูพี่เก็บมาหนึ่ง
โหดอ่ะ
เฮ้ย
เอาว่าไง
เอาแล้วไงครับ
สวย โอ้โหโดนกูปีกว่ะคนดูโดนกูปีกว่ะ เอ้ยเชี่ยเดือดจังวะ ชิบหายแล้วคนดู สนามนี้มันเดือดจริงๆคือมีแต่คนตึงๆไง สนามแข่งชนแคนอ่ะ โอ้ยฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอ้ยสวยสวยสวยเทอร์โบมาเว้ย มา
ระวังคนเยอะเยอะทันเยอะ บอกแล้วว่ามันเยอะไอ้หนุ่มหน้ามนอุ้ย โอ้ย ไอ้ปิ๊กเอาจัดเลย โยขวา กูปิ๊กไม่ไหวอะโดนหันเล่นเทอร์โบเก็บไปจากเกมแล้วขี้รัวเหลือกับทางด้านของพ่อบูชา ขี้รัวไม่ไหวอะ โอ้โหแล้วเหลือพ่อบูชาคนเดียว
สวยละพ่ออะไรพ่ออะไรพ่องั้นแก้ผ้าวิ่งรอบบ้านนะพ่อ ว่าไง
โอ้ เรียบร้อย ไม่ไหวว่ะ
โอ้โหนี่มันเล่นตึงด้วยดิ
Double kill.
ทำไมไม่ยืนอย่างนี้วะ เฮ้ยเหลือปิ๊กคนเดียวว่ะใช่ปะ โอ้ยโทษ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  อัดตัวรถแบตอัดตัว เดือดเกิน
โอ้โหแล้วกูปิกโดนวางมาเรียบร้อยฮะ กูปิกโดนวางมาแล้วขี้รัวเห็นน็อกดาวน์ขึ้นมาได้ฮะแล้วฝั่งเราล้มไปสองฮะแล้วขี้รัวว่ายังไง
โอ้โห
เหลือขี้รัวคนเดียวว่า3-1ยังไงขี้รัวซ้ายเข้า นอนขอยาดิน้องไม่มียามันก็นอนขอยาดิ
เรียบร้อย
ไม่ทันว่ะท่านผู้ชมโดนว่ะ
เอาไอโอ
3-1ว่ะ สู้ได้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 
เรามาในนามแม่นะ ขอดู โลแปดปลอมตัวเป็นแม่โลแปด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องโชว์โหดเลยว่ะเรามาในนามแม่นะเรามาเพื่อแชมป์เว้ยวันนี้พวกเรามาเพื่อแชมป์เรามาช่วยชนแคนเทอร์โบ แม่โลแปด เดี๋ยวช่วยหัดเล่นเทอร์โบก่อน
First blood.
โอ้ ร่วงหนึ่ง โอ้โหโดนโดดรอว่ะเชียเอ้ย เชียเอ้ยคนดู ได้หัวเดียวเองอ่ะ เฮ้ยฝั่งนู้นไม่กดตายอ่ะคนนึงอ่ะไม่กดตายเลย สวย โอ้ย โอ้โห โดนยัดเลยว่ะ ยังไงโปรเทคจะเทรดมาได้หรือเปล่า โปรเทคว่ายังไงโปรเทคเอ้ย โอ้โหยิงได้ไงวะไม่เห็นตัวเลย เฮ้ยยิงได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยยิงได้ยังไงอ่ะคนดูฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ศึกผมงอก
โอ้โห ธันวาโดนว่ะน้อง
อุ้ย
3-3ได้อยู่ได้อยู่ พ่อบูชาให้เม็ดเดียวเลยเหรอ แดงแดงโยขวา
เฮ้ย
ยังไงเฮ้ย
โอ้โหแม่โลแปดมีพ่อบูชา
ขี้รัวมันเอาจังวะ แดงไหลเชิงไหลโอ้โหแล้วหัวร้อนโดนไอ้พิกฮะ
อุ้ย
แล้วเหลือ 1-1
1 1 1 1 1 1 1 1
อุ้ยแล้วไอ้พิกกับโพเทคหรือเปล่าอุ้ย อุ้ย
อุ้ย
มันคำได้ยังไงว่าเหลี่ยมอย่างเงี้ย
สวยสวย
คือเหลี่ยมเหลี่ยม
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
สวยสวยสวย ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยสกอร์หัวเท่ากันไหมโอ
สูสีสูสีสูสี
โอ้ มันยิงได้ยังไงวะ โอ้ย3-3เอาอะเอาอะเอาอะ พี่ถูก่อนพี่ถูก่อน มา
จังหวะที่ธันวา โอ้โหประยุทธ์โอนโมให้เม็ดเดียวอะตามเลย ไป ไป มาเลย สวยดัน โอ้ยสวย
สวยสวยสวย
เอาอย่างนี้แหละช่วยอย่างน้อยวินละหนึ่งตัวยังดีช่วยพี่เขา เราไหว สวย
ร่วง สวย ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ เดี๋ยวคนเดียวอ่ะสวยสวยสวยเทรดมาได้อยู่นะ รอออกนะรอออกอ่ะ ออกคือตายอ่ะ เดี๋ยวใครวะ สวย พ่อบูชาร์กโดนไปดิ ไหวไหว
โอ้หลังมาไม่มีใครบอกเลยวะหลังมาได้ไงวะ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลังเข้า
โอ้แล้วพ่อกูล้มไม่พักเลยตอนเนี้ยพ่อกูล้มเป็นขี้เลย เอาละเลยกูปิ๊กคนเดียว
ปิ๊ก41 โอ้โห
โอ้โห
เชี่ย
โอ้ว่ายังไงครับจังหวะนี้
เฮ้ยสูสีสูสีได้อยู่ได้อยู่ห่างกันไม่เยอะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันอยู่มันอยู่ได้อยู่
ร่วงหนึ่ง
First blood.
โอ้โหโดนปิกมาหลังหวานมาตอนไหนวะ เฮียมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ ถ้าแบบได้ทีละตัวนะผมแบบ ถ้าผมไม่แบบสับสนแบบเสียงนะ เฮียได้ทีละตัวไม่ได้ไม่ได้ไม่เท่อย่างเงี้ยไม่เท่ไม่เท่เราต้องสร้างตำนานให้แม่โลแปดมา ผมต้องกอบกู้ชื่อของแม่โลแปดมาให้ได้เว้ย ยังไง ยังไง โอ้โหธันวาก็โหดนะธันวานะไม่ธรรมดานะ
Double kill.
หายแล้วเหลือคนเดียวอ่ะเหลือหัดเล่นคนเดียวโอ้โห จ่อหัวเลยปืนจ่อหัวเลยอ่ะ เฮ้ยแพ้แน่นอนไม่แพ้ครับไม่มีสกอร์ทอน4-4เนี่ยจะกลายเป็น7-4รอดู
ไม่มีกลัวไอ้หนุ่มคนเนี้ย คิดว่าล้มอีกแล้ว ไปโปรเด็กโดนดันวามาดิโปรเด็กโดนนะโปรเด็กโดนนะ มาดิทันสวยอย่างที่พี่ฝึกเองอ่ะ เอาอีกหัวไปเอาอีกหัวไปน้อง มาดิรอวันนี้มานานเลยทันรอวันนี้มานาน มาดิมาดิรอไปสอง มาดิวะ ไปน้อง เดินหน้าต่อน้องรักไป
อุ้ย
มาดิ เป็นไงล่ะ
ใส่โอใส่โอ
สวยน้องรักอย่างนี้แหละอย่างที่เราซ้อมมันมา สวย มาดิทันมาเอาให้
ร่วง
First blood.
เฮ้ยซุบซุบ ซุบซุบซุบ
Help me! Help me!
เฮ้ยซุบ
Double kill.
มาเลย
หลังเข้าทัน ปิดได้ว่าไปอ้อมตัวเองพันยาก่อนรอเพื่อน
First blood.
อุ้ย
ผมเชียร์ฟันปลอมครับ
โอ้โหแล้วพ่อกูตัวแตกนะชุบพ่อกูด่วนเลยตอนเนี้ย
ไปชุบหน่อยทันไปชุบหน่อยไปชุบหน่อย
ชุบพ่อกูด่วนเลยชุบพ่อกูด่วน
เอาฝั่งนั้นรู้ป่ะนะว่าชุบอ่ะ ไปชุบอีกตัวไปชุบอีกตัวทันไปชุบอีกคนนึง
มาแม่งออกไปแม่งไม่กลัวใครเลยอ่ะ
โอ้โหรอเลย เด็กมันสดไงเด็กมันกำลังสดไง
เอาแล้วเหลือพ่อบูชาคนเดียว เอาแล้ว
บูชาก็ไม่ธรรมดานะกูบอกให้พ่อไม่เล่นผิวอย่างวะ
ผิวว่ากูอีกแล้วเนี่ย
พ่อเล่นกี่วันวะเนี่ย
ประมาณ7 วันนะผม ศึกชิงรถพยาบาลโอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยสวยสวยสวยได้อยู่ แต่ทันวาไม่เงา
มากนะ
สูตีตีห้าตีห้าได้อยู่
อุ้ยโอ้โหมาได้ไงวะ
เอาโปรเทคต่อเลย
มาว่ะมันสูสีมากนะเกมเนี้ย
โอ้โหดาวเม็ดเดียวแดงเหลือตัวเดียวทัน แม่โลแปดยังโดนไอ้ทันเม็ดเดียวอ่ะคิดดูเอาแล้วกันแหละ
ว่าไงแล้วเรียบร้อยธันวา ธันวามาปักธงด้วย
ไม่มีตัวนะครับไม่มีตัวนะครับยิงไปไม่มีตัวนะครับ สวยน้องรักสวยน้องรัก เนี่ยมาดิ
First blood.
ร่องหนึ่ง
Double kill.
Skill on cooldown.
ร่องหนึ่ง
Triple kill.
หายละ นี่ไง มาดิ โลแปดปลอมตัวเป็นแม่โลแปดจะเป็นไงไปดู นี่ไงเก็บสี่
มาดิโอ้ยแม่โลแปดให้เม็ดเดียวเลย
โอ้โห สวยสวย ลงไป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 ไม่ขึ้นอยู่ข้างล่างซ้ายเห็นไหมตัวแดงๆอ่ะระวังหัวแตกซ้ายซ้ายซ้ายตัวชุบเวลาก่อนให้เขาชุบก่อนปิดได้วอลไว้ ปิดได้วอลเขาชุบก่อนเขาชุบก่อนไปชุบก่อน
Double kill.
เอาเขาไม่ชุบกดตายเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยทันเล่นเลย บนหนึ่งตัวหน้าหน้าหน้าเออสวยคิดว่าเก็บแล้วกลับไปเล่นหลังกลับไปเล่นหลัง บนอยู่บนตัวเดียว
มาดิ
Double kill.
สวย ซ้าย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 หลังหลังหน้าทันอ่ะ ลงแบงล่างลงแบงล่างลงแบงล่างลงล่างแล้วจะโดดแบบนี้จะโดดแบบนี้จะโดน ไปไปเล่นไป
มาดิน้องน้องทันมา
โอ้มันไม่ได้กลัวนะกูบอกให้
ชิ้นเหลือหนึ่งแล้วโอ
ไหวไหวไหวมั่นใจตัวน้องกูไว้หนึ่งไหว
โอเคโอเค
Triple kill.
มาดิ
โอ้โห เชี่ยเออธันวาไม่ไหวว่ะ
แม่ลบเป็ดไม่เอาจงวะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยใส่ละใส่ละใส่ละ
แม่โลแปดแบบหรือเปล่าฮะ เว้ย นะ ยังไงฮะหูแดง เว้ย เว้ยเราแม่โลแปดเก็บไปหนึ่ง เว้ยเราแม่โลแปด เว้ย เอาดีๆ เอาดีๆแม่โลแปดเอาดีๆ เว้ย
สวัสดีครับพี่จิก
ว้าย แม่โลแปด ว้าย ว้าย ช็อกอยู่ เฮ้ยโมเดลมันคิดว่าไงวะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ เอาดีๆเอาดีๆเอาชนะได้เหรอไม่ยิงเลยนะ เอาชนะ
2-3ไม่เป็นไรเลยปิกโย ปิกสู้ไว้
มาดิ
ไอพิกหลุดว่ะ
เอ้าจบกันไอ้เหี้ยเอ
โอ้จบเลย้
ย ไม่เป็นไรโอไม่เป็นไรโอเหลือห้องใหญ่โอลงไหมห้องใหญ่อ่ะ
สวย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 ไม่เป็นไรสวยแล้ว
วันนี้ผมก็ปลอมตัวเป็นแม่โลแปะเป็นลงรายการเลยนะคุณนะก็ใครที่แบบว่าอยากให้แบบผมปลอมตัวเป็นแม่โลแปะไปลงรายการอีกก็คอมเมนต์มาแต่แม่ผมอะเล่นจริงๆนะแม่ผมก็เล่นเขาก็มีเวลาเล่นของเขานะเดี๋ยวใครที่สงสัยว่าแม่ผมเล่นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมอะจะเอาแม่ผมมานั่งและเล่นให้ดูนะครับก็ใครอยากเห็นแม่ผมมานั่งเล่นให้ดูก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวแม่โลแปะมานั่งเล่นให้ดูแบบสดๆร้อนๆเลยใครนะครับที่อยากให้ผมเอาไอดีแม่เนี่ยไปเกรียนใครหรือไปปลอมตัวตบใครก็เม่นมาเลยเด้อวันนี้พี่ก็ ใช้ฝีมือไปแค่ 10% เองนะก็เดี๋ยวรอบหน้าจะไซส์แบบสักประมาณ 5% แล้วกันเดี๋ยวมันจะโหดเกินไป ไปแล้วกันน้องๆ